บ่ได้หลับได้นอนก็เพราะย้อนน้ำมะพร้าวทำให้ผู้สาวต้องไปแจ้งความ ก็เพราะอยากรู้ก็เลยเข้าไปถาม ก็เลยได้ความเหตุผลของการนี้ วันละห้าหกครั้งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น มันคงเพราะเป็น ฤทธิ์น้ำมะพร้าวทำให้ ผู้สาวต้องน้ำตาไหล เพราะสู้ บ่ไหวทำไมโหดร้ายแบบนี้ ถ้าบ่ให้เขาก็จะทุบตี ต้องยอมโดยดี
พอดีผมดูข่าวครับดูข่าว ผู้หญิงคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ นะฮะสาเหตุเพราะว่าสามีนี่กินน้ำมะพร้าวนะครับ
ให้กับน้ำมะพร้าว บ่ได้หลับ ได้นอนก็เพราะยอดน้ำมะพร้าวจึงเป็นเรื่องราวให้คนติดตาม ขายดิบขายดีมีแต่คนไทยถาม ที่จะพยายาม หาน้ำมะพร้าว
สามีนี่ ทำการบ้านนี่วันหนึ่ง5-6 ครั้งนะฮะผู้หญิงไม่ไหวนะฮะเลยไปแจ้งความนะครับ นะฮะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะฮะเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพราะความน่ารักของเนื้อหานะฮะ ที่ผู้หญิงคนนั้นไปแจ้งความนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะครับ
บ่ได้หลับได้นอนก็เพราะย้อนน้ำมะพร้าวทำให้ ผู้สาวต้องไปแจ้งความ ก็เพราะอยากรู้ก็เลยเข้าไปถาม ก็เลยได้ความเหตุผลของการนี้ วันละ5-6 ครั้งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น มันคงเพราะเป็น ฤทธิ์น้ำมะพร้าวทำให้ ผู้สาวต้องน้ำตาไหล เพราะสู้ บ่ไหวทำไมโหดร้ายแบบนี้ ถ้าบ่ให้เขาก็จะทุบตี ต้องยอมโดยดี ให้กับน้ำมะพร้าว บ่ได้หลับ ได้นอนก็เพราะย้อนน้ำมะพร้าวจึงเป็นเรื่องราวให้คนติดตาม ขายดิบขายดีมีแต่คนไทยทาง ที่จะพยายาม หาน้ำมะพร้าว วันละ5-6 ครั้งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น มันคงเพราะเป็น ฤทธิ์น้ำมะพร้าวทำให้ ผู้สาว ต้องน้ำตาไหล เพราะสู้บ่ไหวทำไมโหดร้ายแบบนี้ ถ้าบ่ให้เขาก็จะทุบตี ต้องยอมโดยดี ให้กับน้ำมะพร้าว วันละ5-6 ครั้งเกิดมาเพิ่งเคยเห็น มันคงเพราะเป็น ฤทธิ์น้ำมะพร้าวทำให้ ผู้สาวต้องน้ำตาไหล เพราะสู้ บ่ไหวทำไมโหดร้ายแบบนี้ ถ้าบ่ให้เขาก็จะทุบตี ต้องยอมโดยดี ให้กับน้ำมะพร้าว ต้องยอมโดยดี ให้กับน้ำมะพร้าว
กวางตุ้งมาปอดแล้วก็ ผักหอมกับปัด
สวัสดีครับ <laughs> มะพร้าววินิต <laughs> ขอบคุณเพื่อนนะฮะน้ำมะพร้าวด้วยนะฮะเพลงที่ผมแต่งนะฮะหรือว่าจะ <coughs> ขอบคุณครับขอบคุณเพื่อนไอ้ขอบคุณ ใครนะ อ๋อน้องชายด้วยน้องชายซื้อไหมซื้อไหมน้องชาย น้ำมะพร้าวนะฮะ ก็แต่งก่อนนะครับ แต่งก่อนน่าจะได้เปรียบนะ <laughs> เพิ่งแต่งเสร็จเมื่อกี้นะครับผม น้ำมะพร้าวนะครับผมก็ เป็นเรื่องราว ที่กำลังโด่งดังในช่วงนี้ก็เพิ่งแต่งเสร็จนะครับผม ก็เอาไป cover ร้องเพลงได้นะเพลงนี้นะครับเอาไป cover ได้นะ สวัสดีครับสวัสดีด้วยนะ สวัสดีน้องชายด้วยนะ สวัสดีน้องเบนซ์ด้วยนะน้องเบนซ์เอาไป cover หน่อยน้ำมะพร้าว ลงขายในกลุ่ม <laughs> น้องชายเบนซ์นี่จะให้ไปขายในกลุ่มอย่างเดียวใช่ไหม <laughs> เอาเดี๋ยวลองให้ฟังอีกรอบนึงดีกว่าลองให้ฟังอีกรอบนึงดีกว่า <laughs> บางคนเข้ามายังไม่ได้ดูเลยยังไม่ได้ฟังเลยนะ
สวัสดีครับผมตุ้ยปรีชานะครับ คิดอย่างไรถึงแต่งเพลงนี้นะครับ พอดีผมดูข่าวครับดูข่าว ผู้หญิงคนหนึ่งให้สัมภาษณ์ดูแล้วก็น่ารักดีนะครับ นะฮะสาเหตุเพราะว่าสามีนี่กินน้ำมะพร้าวนะครับ สามีนี่ ทำการบ้านนี่วันหนึ่ง 5-6 ครั้งนะฮะผู้หญิงไม่ไหวนะฮะเลยไปแจ้งความนะครับ นะฮะ ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะฮะเขียนเพลงนี้ขึ้นมาเพราะความน่ารักของเนื้อหานะฮะ ที่ผู้หญิงคนนั้นไปแจ้งความนะครับก็เลยเป็นแรงบันดาลใจนะครับ เลยแต่งเพลงนี้ขึ้นมานะครับ